วิ่งล่อผีดีกว่าทุกคน อุ้ย สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่อง Mymeow Gaming วันนี้เราก็จะพามาเล่นแบบ nico's nextbots นะคะทุกคน ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะทุกคน แต่ว่าแบบนี้เนี่ย ถ้าการเล่นนี่บอกเลยว่ามีกรี๊ดแน่นอนทุกคน มันเป็น เอ่อแบบรูปภาพผีอะทุกคนที่คล้ายเออแบบอีเวตตอนนี้ไม่ใช่นะ อ่ะ มา เล่นมอลดีกว่าทุกคน เกิดแล้วอ่ะ โอ้โห น่ากลัว อุ้ยสวัสดีเพื่อน เพื่อนเปิดไมค์ด้วยเหรอ ไม่ได้ยินอ่ะ เดี๋ยวเราปิดไมค์แล้วโอเค อุ้ยทำไมแขนน่ารักจัง อ้าทุกคน เราเห็นหน้าผี ผีฟัน ฟันเหลือง ผีฟันแดงฟันเหลืองของเรา ไอตัวอะไรอะหวัดดีจ้า เอาเปิดไม่ได้เหรอ เพื่อน <laughs> เพื่อนอยากไปด้วยอ่ะ นี่ก็เปิดไมค์เอ้า ฟังไม่รู้เรื่อง ไม่ได้เปิดเสียง ขอโทษ เฮ้ย เฮ้ย ผีหายไปไหนหมดเนาะ วิ่งล่อผีดีกว่าทุกคน อุ้ย อืม โดน โดนสวบทุกคน โดนสวบ เฮ้ย เกิดใหม่หน่อยจ้า ดูหน้าเราก็รู้แล้วทุกคน เนี่ย ความหวาดกลัวที่แท้จริง เอ้า เกิดที่เดิม เฮ้ย ไม่ใช่ที่เดิม อุ๊ยน่ากลัวมาก ทุกคนอันนี้เราเล่นครั้งแรกนะ ถ้าเราก็ถ้าเราเดินแบบมั่วๆก็ขอโทษด้วยนะ มันแบบมันออกทางนี้ยังไงอะใครรู้ช่วยบอกหน่อยว่ามันออกไม่ได้อยู่แล้ว มันล็อกไว้เหรอ เราจะเราจะไปเดินออกล่าผีกันทุกคน ไป ไปตามหาผีกันเถอะ ผีจ๋าผีหน้ายิ้มฟันสวยอยู่ไหนเนาะผีหน้ายิ้มฟันสวยของเรา เอ๊ะ ผีหายไปไหนหมดอะ <gasps> ผี เวที ที่จริงแบบนี้ทำดีมากเลยนะทุกคนดูดิ แบบ แต่ว่าแบบเนี้ยมันพา <laughs> พาสเปคคอมจะระเบิดปูม โอ้ยไม่ได้ยินเพื่อน เพื่อนเปิดไมค์คุยอะเราไม่ได้ยิน ถ้าไม่เจอผีนี่มันจะน่าเบื่อไปไหมอะแบบเนี้ย ผีผีผี เหมือนเล่นเกมผีอยู่คนเดียวเลยอะทุกคนคะ ถ้าทุกคนอยากเล่นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะอาแปะลิงก์ไว้ให้เลยนะ ที่ใต้คลิปนี้เลย แล้วก็จะคอมเมนต์บอกไว้ด้วย เรามาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเราออกมาด้านนอกได้แล้วอะที่ไหนเอ่ย ทำไมผีไม่สปาวอ่ะ อุ้ยออกมาด้านนอกแล้วแบบบรรยากาศดีเวอร์ มันจะสนุกไหมเนี่ย ถ้าทุกคนอยากให้เราเล่นแบบ อีเวทนะ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกเลยนะ ไม่ก็ถ้าเรามีเวลาว่างแล้ว <gasps> ผี <laughs> อ๋อถ้าเรามีเวลาว่างเดี๋ยวเราก็จะมาทำคลิปแบบ อีเวทให้ดูเด้อ อุ้ย โอ้ เออ เออ เมื่อกี้เรากดตัว R ในคีย์บอร์ดอะเราก็นึกว่ามันจะหันหลัง จังเลยแล้ว ผีมาจากไหน ทุกคนเราต้องเปิดเสียงเกมเพื่ออรรถรสหรือเปล่าอะ มีเสียงเกมไหมอะ น่าจะมีนะ หาไม่เจอ อุ้ยผี สวัสดีจ้า เอิมคง คงกระโหลก คงกระดูก เสียงแต่ เฮ้ย อยากท้าทายผีอะ โยโย่ผี โย นี่บีบแต่โอ้โห โอ้โห โดน โดน มันละทีนี้ เปิดไฟฉายด้วยเพื่อเป็นอรรถรส ว้าวผีน่ากลัวมาก อะไรเนี่ย จะวิ่งออกไปด้านนอกก็โดนแล้ว คนตุยเยอะ ผีฟันแดง สวัสดี วิ่งไล่ผี วิ่งไล่ผีฟันแดง นี่ เอ้า ผีหายไปไหนหมด ผีมันวาร์ปหายได้ด้วยเหรอ โอ้ ผีฟันแดง แล้วทำไมมันถึงแปลแบบว่า ใหญ่แอลอะ โอ้ย ตกใจหมดเลย บีบแต่บีบแต่วิ่งวิ่งวิ่งสเต็ปการโจ๊กที่ร่ำเรียนมา โอ้โหน่ายิ้ม โดนผีวิ่งไล่บ่อยจนแบบว่า เอ๊ะ อุ้ยอุ้ยจุกได้ไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยผีไม่โดนได้ไง เฮ้ย บอกแล้วทุกคนอาจารย์พร่ำสอนมาอย่างดีอ่ะอ่ะ เอา เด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  แบบนี้มีอะไรให้น่าสำรวจบ้างหรือเปล่า เราเข้าแบบว่าเราเข้ามาแบบนี้เออครั้งแรกอะทุกคนแล้วมันแบบว่า มันก็งงงทางอยู่นะแบบวิ่งไปวิ่งมา ผีไปไหนหมด <gasps> โซนิก มี เราอยากไปเล่นแมป ถ้าอยากเล่นด่านอื่นทำยังไงอะ อันนี้คืออะไรอะทุกคนคะแนนสูงสุด แล้วเราอยู่อยู่ที่อันดับไหนเนี่ย โอ้โห มาอยู่ที่อันดับประมาณแถวเนี้ย เราไปหาเออด่านเล่นดีกว่าทุกคน ไหน เหมือนมันจะมีแค่สองด่านปะ เออไม่ก็ไม่มั่นใจ ยังเล่นไม่คล่องเลย เนี่ยอยากลองเล่นด่านนี้ รัสเซีย โอ้ถ้าผู้สร้างสร้างแบบว่าเออเกมผีแบบแมปผีมาให้เล่นแนว story อย่างนี้น่าสนนะ อะไรอ่ะ เกิดมาก็เจอเลยเหรอ อี เกินปุยมุ้ย เกิดมาก็เจอผีเลย เฮ้ยอันนี้มีที่ให้วิ่งเยอะอะ แต่ว่าคนคนน้อยหรือเปล่าเนาะทุกคนด่านเนี้ย ไป เฮ้ย เฮ้ยแมว แบบนี้นี่มันมีที่ลับหรือเปล่าอ่ะ ถ้ามีก็คอมเมนต์มาบอกมาด้วยนะทุกคน เหมือนเออแบบคล้ายๆเนี่ย Backroom เลยอะที่มันจะเป็นวนซ้ำเนี่ย อุ้ย เพื่อนไอ้เพื่อนมาอยู่กันตรงนี้เต็มอะ ผีมาแล้ว นู่น อุ๊ยผีน่ากลัวมาก <laughs> ทำไมตากรอกตาอย่างนั้นน่ะ เฮ้ อุ้ยอุ้ยทุกคนรูปภาพเยอะมาก เฮ้ย อยากเห็นมุมมองตัวเองอะ อุ้ย เอ้า ทำไมล้มอะ ทำไมเป็นงั้นน่ะ เอ้า เอ้า อะไรอะ แค่จะเดิน แค่จะกดตัว อาร์ เองอะเพื่อน มัน อยู่แถวไหนเนี่ย อุ้ย อุ้ย เจ้าหนอน เจ้าหนอนน่ารัก วิ่งจุก เต็บวิ่งวน อืม วิ่งวน เออไม่รอด ยังไงก็ไม่รอดนะเพื่อน โอเคไหน โอเคค่ะทุกคนก็จบแล้วนะคะกับคลิปวิ่งหนีผีค่ะ ก็ประมาณนี้ก็เราก็วิ่งแบบมั่วๆคนเล่นเกมเออแบบนี้ยังไม่ยังชินยังไม่ชินกับทางนะทุกคน ก็ถ้าใครถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ไม้ด้วยนะ แล้วก็ถ้ามามีเวลาเดี๋ยวไม้จะมาถ่ายแมปอีเวนต์ให้ทุกคนดูด้วยนะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามไม้ด้วยนะ